สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บพบกับช่องอะไรครับ
กุนเชียงกุนซือชื่อ Channel
วันนี้เรามาที่ไหนอ่ะ
อ่างน้ำร้อน
สวนน้ำธรรมชาติหนึ่งในสุราษฎร์เขาเขียนไว้อ่ะ
เออเหมือนพี่เหมือนพี่ ใช่
โอเค วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปดูอ่างน้ำร้อน
Okay.
มันเป็นที่เล่นน้ำอ่ะเพื่อนๆ
นี่เตรียมบอร์ดมาด้วย
เตรียมบอร์ดมาด้วยอ่ะ เนี่ย
เพื่อความปลอดภัย
เรามาเย็นแล้วอ่ะคนไม่ค่อยมีแล้วมั้งนั่นน่ะ ตรงนั้นน่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูกันอ่ะ
เหมือนแบบว่ามีสไลเดอร์สีเหลือง โอ้มีมีสไลเดอร์ด้วย
เฮ้ยมีสไลเดอร์ยักษ์ด้วยอ่ะ
คุณสาจะมาถ่ายคลิปหน่อยคุณดู
ฝนตก ถ้าเกิดฝนตกเล่นไหม
เล่นดิ จะให้คุณครูด้วย
อย่าวิ่ง อย่าวิ่ง
ไม่ใช่ดิให้คนคนดูให้ได้ดู
ให้เพื่อนๆได้ดูใช่ไหม
คนดู
คนดูเหรอ
ใช่
โอเค
ต้องถอดรองเท้าใช่ไหม
เรามาเจอแล้วเพื่อนๆ เรามาเจอสไลเดอร์อันสีเหลืองเนี่ย
เฮ้ย อันสีเหลืองนี่ต้องฟังว่ามันแทงไม่เช็คให้ด้วยได้ไหม
หนึ่งอันแล้วก็มีบ่อตรงนั้นน่ะ บ่อบ่อบ่อตรงนั้นเล่นได้ไหมอ่ะ
บอตด
เล่นเล่นได้ไหม
เล่นได้แต่ลึก
อ๋อลึกไม่เหมาะสำหรับเด็ก
แทง
สวมอุปกรณ์ชูชีพกันก่อนนะครับ ช่วยเหลือก่อนครับ สวมอุปกรณ์ช่วยเหลือตัวก่อนนะครับ
อันนี้ได้เหรอ
ได้ทางนี้อย่าไปนะ
มี
เล่น
ลงไปเลยนั่งแล้วก็โดดลงไปเลย ไปเลยลงไปเลยซื้อลงไปเลยไม่จมแน่ ไม่ต้องกลัวพี่อยู่
หน่อย
เดี๋ยวแป๊บนึง ลงมาลงมาที่มันนอนนะโอ้ย
ได้เนี่ยจะลงไปเช็คให้หน่อยเขาจะลงไปเช็คให้หน่อย
อ้าวกล้องอ่ะเอามา
พอแล้วเหรอซื้อ
เล่นน้องเล่นได้ทำไมเหรอ
พอแล้วเหรอลูก
แม่จะอยากเรียนนี้นะ
ทีเดียวนะ
อันเนี้ย อันเนี้ย อันนี้
แบงค์ฝนตกหนักพอแล้วไป
อันนี้อ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ต้องใช้บอลเอาไปทำไม
ไม่ต้องใช้บอร์ดเราบอร์ดโยนไว้ตรงนี้แหละ
เอาไป เอาเอาไปเลย
ถือไว้ ไป
กลัว
กลัวอะไรลูก
อะไรอีกอ่ะ
เอาไหนใครว่ายมาหาแม่ก่อนมา
เอาไปตีขาไปหาแม่ไป
โอ้โอ้แล้วถ้าว่ายไม่ใช่บอร์ดใช่ทำได้ไหมเนี่ย
มัน
Okay.
ว่ายทำไม่ได้แล้วแหละเพราะว่ามันไม่มีนั้นไง
อะไร
มันไม่มี
เว้น
แว่น สวัสดีครับที่นี้ที่ไหน ตอนนี้บ่อเต้าได้หายไปแล้ว ไม่มีบ่อแล้วจ้า บอดหาย ทำอะไรเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันติดบอดเฮ้ยมันทำอะไรกันเพื่อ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 น ชุลมุนมากตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงชุลมุน บอดบอดมันไปนี่ละ
Ten minutes later.
เป็นยังไงบ้างเล่นน้ำเสร็จแล้วสนุกไหม
สนุก
วันนี้เรามาเล่นน่ะคนไม่มีเลยใช่ไหมเรากับกับ่คนสุดท้ายเลยอ่ะดูดิเพื่อนๆไม่มีคนเลยอ่ะคนหมดแล้วเหลือเป็นพวกเราเป็นพวกสุดท้าย
ใช
โอเคเดี๋ยวฝากฝากอะไรลูก
ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
ใช่แล้วเดี๋ยวฝากเดี๋ยวรอดูผลงานว่าเราจะไปไหนกันต่อใช่ไหมครับ
ใช่
โอเคครับดังนั้นพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนบ๊ายบาย
คลิปหน้า บ๊ายบาย